ทุกคน
กิจกรรมนี้ง่าย
มายัง
ๆ เลยนะ แข่งกันเป่าลูกโป่งนะวัดพนมปานครับ
เอานะครับ นับสามมาเริ่มนะ
ใครแตกก่อนคนนั้นก็ได้รางวัลไปฮะ
เอามือแตะไว้ตีหูไม่ใช่ไม่ใช่แล้วแตะไว้ทำไมล่ะ
เรามาดูกันว่าใครจะแตกกันก่อนครับเห็นไหมฮะ
เอาปากเตรียมไว้
อ่ะ
ทีมงานช่วยกันดูนะครับใครแอบเอามือจิกตีมือได้เลยนะครับ หนึ่งสองสามไปครับ ช่วยดูนะครับใครแตกก่อนแตกแล้วรีบยกมือนะครับใครแตกรีบยกมือให้ไว อ่ะเดี๋ยวเชิญรับเชิญรับยาได้ที่ช่องสามนะครับ ใครแตกยกยกมือครับหนึ่ง โอ้ยเหี้ยเหี้ยโอ้ยไม่ทันไม่ทันหมดแล้วครบแล้ว ครบแล้วเดี๋ยว บอกว่าครบแล้ว หยุดครับครบแล้วครบนานมากแล้ว
เต็มหูเลยฮะดูไม่ทันหัวย้าย
ครบแล้ว
ขอย้ายบนเดือฮะไม่ไหวแล้วอยู่ข้างล่างนะครับดูไม่ทัน
มามาเนี่ยมาแล้วเนี่ย เมื่อกี้มีทีมงานช่วยกันมองแล้วมามา มีการแตกใส่หน้ากันเกิดขึ้นตอนนี้ติด
น้องแว่นสู้สู้ครับน้องแว่นสู้สู้เอาเป่าต่อเป่าต่อ
อ่ะให้แว่นเป่าครับไปแว่นไปไปไปดิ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  ไปเอาเอาอีกเอาอีกแล้วเอาเอาอีก อันที่มาอันที่มา แว่นเริ่มใหม่
หน้าแดงเลยฮะแว่นเรา
อ่ะขอสามคนก่อนเมื่อกี้
นะ
แล้วที่เหลือทำไงนะ
ผู้โชคดี
เหลือกี่คน
โห โยบานเลยดูนะ เมื่อกี้มองทันไหม ทันสามคนแรก
ทันแค่สามคน
เราทันสามคนแรกจริงๆครับด้วยสายตากรรมการ ขอสามคนแรกแล้วเดี๋ยวเป่าใหม่ได้ไหม
ที่เหลือของคนละเดี๋ยวออก
แล้วที่เหลือโอนให้ออกอ่ะ
จบ
อ่ะสามคน
มาเลือกเลือกอะไร
เอาเลือกได้เอาคนชนะเลือกได้อยู่แล้ว
อ่ะอยากได้ได้
มิงมิง
อยากได้ ให้
อะไรสามคนไหนนะ
หนึ่งสองสาม
อ๋อสามแล้วก็
รอบสอง
ข้ามลูกโป่งไว้ได้ครับข้ามลูกโป่งครับอย่าเพิ่งเป่าครับอย่าเพิ่งครับใจเย็นนะครับ เตรียมนะครับ อมอมไว้เฉยนะครับ
ไม่ได้ตะกี้เราไปอยู่ด้านในวงกลมครับไม่ไหวแล้วเสียงเข้านะอยู่ข้างนอก
แว่นแตกยัง แว่นยังไม่แตกนะต่อไปลูกต่อไป ลูกต่อไปแว่น
มาดูกันว่าใครจะได้ไปฮะ
หนึ่ง หนึ่ง แตกรีบยกมือนะ
เอาไหม
ถ้าบอกว่าพอคือพอเท่ากับว่าคนครบแล้วนะครับ
ดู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 
นับห้าคนนะหนึ่ง สองแล้วถ้าเกิด โอเคหนึ่งสองสามไปครับ เออแว่นแตกแว่นแตกแว่นถือไว้ แว่นแตกเลย ยกมือหนึ่ง สองสามสามแล้ว สี่ห้าครบแล้วครับ เอามันมาพร้อมกันครบแล้วครับพอพอพอ มาพร้อมกันว่ะมันเป็นหกอ่ะ มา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 
เรียบร้อยฮะ
มามาคนที่เหลือเลิกความพยายามของคุณได้แล้ว เชิญคุณลงไปนั่งหน้าที่เดิมแล้วเอาลูกโป่งกลับบ้านไปครับนั่นคือของรางวัลของคุณ
อ่าให้เลือกนะครับชุดมิงสีชาติบูทองเสื้อหารักรักข่าวพิสดาร
อ่ะเชิญไปเลือกเชิญไปเลือกกับพี่ทีมงานได้เลยครับ
เม เม
แว่นแว่นแตกแล้วใช่ไหมจบงานเดี๋ยวเจอกันโอเคนะอย่าลืมนะมาเรียกด้วยนะ
เฮ้ยพี่สงสารน้องว่าเอาชุดมิงให้ว่ะ แม่งพยายามจัด
แว่นเอามิ้งไปครึ่งตัวก่อน เอาไปครึ่งตัวให้ครึ่งโค้ดก่อนโอเคป่ะ
รางวัลความพยายาม
เติมครบพันเมื่อไหร่เดี๋ยวมาเอาอีกครึ่ง
ให้ให้แตกซีเรียลให้แตกซีเรียล
โอเคป่ะ เติมครบพันเมื่อไหร่ มาเอาอีกครึ่งหนึ่ง อ๋อเมื่อวานจัดบัตรมองงั้นเอาไปทั้งตัวโอเคครับขอบคุณมากครับ ความพยายามมันดีมากอ่ะตอนนี้ยัง
โอเคครับ
สามารถลง
คงเป็น
กิจกรรมนี้ง่ายๆนะฮะกับ
สามารถบล็อกได้ไหม
บล็อกได้นะแต่อย่าฟาดคืนนะ
การแจก ชุดมิงใช่ไหมครับอันนี้สีชาติทันทีเลยก็หนึ่งทีมนะครับก็จะมีผู้เล่นทั้งหมดแปดคนนะครับก็ลงมาแล้วก็ผลัดกันตีครับเป่ายิงชุบ
บล็อกคือเหมือน ได้ อย่าฟาดหัวนะ เรา เราจบแค่แค่แค่ปั๊มหัวใจกับสายปอดไม่ไม่มีการพยายาม
ใครชนะจะได้ตีอีกฝั่งหนึ่งพอตีเสร็จแล้วฝั่งนั้นต้องแพ้ออกไปนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าทีมไหนเป่ายิงชุบชนะแปดครั้งติดนะครับทีมนั้นก็จะชนะทันทีนะฮะก็กติกาง่ายๆครับเริ่มกันแล้วนะ
ไม่เป็นนะ เตรียมนะเอามืองานขึ้นมาครับ เป้าเดียวนะ หนึ่ง เตรียมนะ เป่ายิงชุบไปครับ
ไปครับหนึ่งศพนะฮะ
ไม่กันด้วยไง ไม่เป็นไรถือว่าตายครับไม่เป็นไรครับการสามารถยกขึ้นมากันได้ครับ
นะครับ
ง้างมือขึ้นมาครับ ยกมือกันได้นะครับ เป่ายิงชุบไปครับ
เอาพี่กัน
ฟาดไม่สะใจเลยอยากโดนแบบขอเป้งๆได้ไหม กันได้ครับแต่อาจารย์สอนคืนปากเปล่านะ
โอเค ฝั่งนี้โดนไปแล้วสองครับนะฮะ
อ่ะเตรียมตัวง้างมือมาครับ เป่ายิงชุบไปครับ
สามครับ
หนึ่งคนทักแปดปะเนี่ย
นี่ครับฝั่งนี้โดนไปแล้วสามศพครับ ถ้าเกิดว่าฝั่งนี้ฮะ
เหลือกี่คนแล้วครับฝั่งนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า
โดนอีก สี่คน นะฮะแพ้เลยนะฮะ
อ๋อเหลือสี่ มีการเตรียมก่อนว่าขอค้อนนะ เราจะออกอะไร ออกอะไรออกอะไร ออกสองอย่าง เอาเตรียมนะ ง้างมือขึ้นมา เป่ายิงชุบ ชุบชุบชุบ โดนเตรียมกันมา
โอเคครับนะฮะง่ายๆอย่างนี้ฮะ
ไปครับตายแล้วทีมนี้ตายคนแรก
ตอนนี้เอ่อเท่าไหร่วะ สามต่อ
เดี๋ยวครับ
หนึ่งฮะ
มีแรงไหมครับ มีแรงแต่ว่าอุปกรณ์ร่วงอะ กินกินข้าวเต็มไหมครับวันนี้
เลยไม่เต็มเลยเนี่ย
เติมเติมไหม
พอแล้วพอแล้ว
เติม ปกตินี่สายเคมีหรือสายธัญพืชครับ
ธัญพืช
อ๋อถ้าธัญพืชส่วนใหญ่จะเป็นกัญชาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ โอเคอันนี้เราไม่พูดกันนะครับไม่ดีไม่ดี อ่ะยกมือขึ้นมาครับเตรียมตัวเป่ายิงชุบ ชุบ เอา อันนี้นี่เรียบร้อยครับ
นะครับฝั่งนี้เหลือแค่สี่คนฮะเอาฝากความหมายที่พี่คนนี้เรานะครับ
ขอมือผู้เหลือชีวิตฝั่งขวามือผมหน่อยครับ เหลือเหลือกี่คนครับ
สามสอง
หนึ่งสอง
สามคน
สาม ฝั่งนี้ยังเหลือกี่คนครับยกมือข่มเขาหน่อยครับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ยกมือข่มเขาหน่อยครับ
เพียบ
พี่คิดว่าพี่โป่งปฐมพงศ์คิดว่าจะสู้เขาชนะไหมครับ ไม่มั้ง ช่วงนี้พี่มีคอนเสิร์ตที่ไหนบ้างฮะ โฮงานไว้ก่อนใช่ไหมครับโอเคครับผม พร้อมนะฮะเตรียมตัวเป่ายิงชุบเรียบร้อยครับไปอีกแล้วทีมนี้
โอเคครับตอนนี้
ข้างนอกว่าไงฮะออกนะครับโอเค
ฝั่งซ้ายเนี่ยเหลือคนเดียวแล้วนะฮะ
พี่จะเป็นความหวังของทีมได้ไหม
มาดูกันครับสู้ได้ไหมเนี่ยหนึ่งต่อเจ็ดครับ
ไม่มีใครกดดันหรอกพี่ยืนอยู่เป็นเจ็ดคนเนี่ยรอแล้วจะชนะไหมเนี่ย เตรียมตัวนะครับเป่ายิงชุบชุบโอ้โหไง
โอ้โห มาแล้วครับ นะฮะอีกหกคนครับ
อีกหกคนเองครับไม่เยอะเลยจริงๆโอ้โห ผมก็ปาดเหงื่อรอเนี่ย เตรียมนะครับเป่ายิงชุบชุบไงล่ะ
โอ้โห
ไงล่ะเอาดิ
อีกห้าอีกห้าอีกห้า
มาละ
อีกห้าอีกห้า
มาละ เฮ้ยออกกระดาษออกกระดาษมีเตรียมแล้วออกกระดาษ เดี๋ยวพี่ออกใจเหมือนกันนะครับเตรียมตัวเป่ายิงชุบนั่นไง เชื่อคนง่ายเป็นไงล่ะกลับมาตีก่อนหนึ่งทีด้วย
เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยครับฝั่งนี้ได้ของรางวัลเป็น
จบครับ เนี่ย
ชุดมิ้งสีชาติคนละตัว
มิ้งสีชาติส่วนฝ่ายนี้ได้รับเป็นรางวัลส่วนน้ำหน้าคุณลงไปนั่งได้เลยครับขอบคุณมากครับ
เขาเรียกว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดฮะ
สุดท้ายขี้เกียจขนของศูนย์เก้าแก
ก็ ช่วงนี้ก็น่าเป็นช่วงท้ายแล้วนะครับผมก็เป็นการแจกรางวัล
นิ่งเลย
lucky draw อีกแล้วนะฮะซึ่งรอบแรกที่แจกเป็นทางด้านของ
สี่คนมีไหม
ทางนี้
ชุดรอบไม่คาห้าชุดครับใครจะได้ไปนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
เช็คเตอร์นี้นะครับมีที่ว่างมีรูโหว่
เงียบนะตัดสิทธิ์ไหม
นี่ได้เสื้อแล้วใส่เลยครับโอ้โหแรงหนึ่งชิ้นฮะ
สิทธิ์อ่าจำไปสี่คน
นะครับ เนี่ยครับวันนี้คนนี้คนนี้ได้มาแล้วนะฮะเป็นชุดรองไมคานะครับหนึ่งชุดเนี่ย
ใช่เปล่า
นี่ครับน่าดีใจหน่อยพี่
คงไม่ใช่ชุดเก้ายินนะ
สามศูนย์หกแปดศูนย์ครับ
ใช่ใช่รองไมคาไมคา นะครับนี่ฮะ ก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูกันว่าใครจะได้ฮะ
หกแปดศูนย์
นะครับ
สามศูนย์หกเจ็ดห้าเฮ้ยใครครับ สามศูนย์หกเจ็ดห้าครับ
นี่ครับโอ้โห เหมือนนั่งลุ้นบอลลุ้นหวยสักอย่างครับเนี่ยแต่ละคนนี่
มีไหม เลขอะไรเนี่ย
จับจ้องไปที่เลขของเรานะฮะเอาพี่หกแปดศูนย์
หกแปดศูนย์ เด็กไทยปะเนี่ย
ไม่ใช่ นะครับ
สามศูนย์หกห้าห้าครับ
นะฮะ นั่งรอลุ้นกันครับนะฮะรอ
หกห้าห้าสามศูนย์หกห้าห้า
รอลุ้นกันนะฮะสองสามอันเลย
สามศูนย์สามสี่หก
สามศูนย์สามสี่หกครับนะ
สามศูนย์สามสี่หก มีไหมครับใช่ไหมเอ่ย
มาครับ
ไม่มี
อ๋อไม่ใช่ไหมครับ
สามสี่หก
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ อ๋อไปเข้าห้องน้ำไม่เกี่ยวกันนะ
อีกสองคน
นี่ครับตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าใครจะได้ไปนะฮะ นะครับ
โอ้เลขตองสาม
โอเคครับก็นี่ก็เป็นการแจกชุดมิงโค้ดนะฮะก็ยัง
สามศูนย์หกศูนย์ห้าครับผมชูเต่าขึ้นมาได้เลย ฮัลโหล
แจกกันอยู่เรื่อยๆนะสำหรับชุดแรชุดนี้ที่
ไม่มีนะครับ
สามศูนย์
แฟนๆต้องการกัน
ไม่เอ่ยหรอก
ใช่ไหม
มากมายนะครับผม
สามศูนย์หกศูนย์ห้าครับ อ๋อคนที่หลอกผมว่าไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมฮะ โอเคเดี๋ยวมาสามหกศูนย์ห้าครับ
นี่ครับ
รับแทนพี่ก็ได้
มีมีมีตั๋วอยู่ที่ตัวไหมครับตอนนี้ อยู่ที่เขา
อยู่ที่เขางั้นรอไปก่อน
เฮ้ยอันนั้นไปอันนั้นเอามา
อ่ะรอรอ
สามศูนย์หกสองเจ็ดครับ
คนที่ยังไม่ได้ของรางวัลนะก็จะอยู่ด้านล่างนะครับหน้าตาก็รอลุ้นกันอยู่นะฮะแต่ละคนนี่กำลัง
หกสองเจ็ด ใช่ไหม
ข้ามเครียดนะครับข้ามเข่งกันนะครับว่าใช่กูไหมนะฮะจะใช่เบอร์
สามศูนย์สามศูนย์เก้าครับ
นั่งลุ้นกันอยู่นะฮะตรงนี้ส่วนคนที่ได้แล้วมาดูชมหน้าคนที่ได้แล้วครับนี่หน้าตาชื่นบานนะครับพี่
สามศูนย์สาม ศูนย์เก้า มีครับ มือออกมาแล้วครับ
โอ้นะฮะคนที่ได้แล้วครับ
วิ่งครับวิ่ง วิ่งเลยครับวิ่งเลย
สามศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ครับ
นะฮะนี่คนที่คนที่ได้ครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ฮะยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะ
สามศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์
นี่ครับนะฮะ
มา
เอ้ย
ต่างกันลิบลับครับนะสู้ๆเดี๋ยวก็ได้นะฮะ
กี่คนแล้ว
ติดกันมาเลยสามศูนย์สามศูนย์แปด
นะครับ นี่ครับมากันเรื่อยๆนะฮะ
อ่ะเพื่อนฝากไว้แล้วยังไงรับให้เพื่อน
ต้องได้สิ
อ๋อเขาไปเข้าห้องน้ำอ๋อเขาไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวมาใช่ไหมฮะ
เขามีตั๋วบัตรอยู่
อ๋ออยู่ข้างนอกคือตอนนี้กำลังเอากุ้งออกใช่ไหมฮะ
มาให้ห้าใบ
โอเคโอเคเอากุ้งเอาปลาออกอยู่นะโอเคเราไม่ว่ากัน
นี่ครับกับชุดมิงโค้ดนะฮะ
สามสิบคนยัง
อีกหนึ่งชุดแรนะครับ
เป็นช่วงทำทานนิดนึงครับปล่อย
ของวันนี้
ครบยังคะ
ปล่อยปลา
นะฮะ
ครบยัง ทีมงานนับให้พี่หน่อย
อืม
มีอยู่ที่มือผม
นี่ครับ
ถูกไหมเพราะว่าอยู่อยู่ที่มือคนนี้คนหนึ่งอยู่ที่
เก้า สิบ
คนนี้ไหมฮะใช่คนนี้ไหมเอ่ยหรือไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะติ๊กตัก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาไม่พอ
โทรตามได้ไหมครับ หรือว่าเขากำลังทำทำทานอยู่ใช่ไหม ปล่อยกุ้งปล่อยปลาปล่อยหมูลงคอคอห่าน
โอ้โห
ยังไง
ครับ
ครบไหม
โอเคเดี๋ยวผมถือไว้ให้ก่อนนะ ตามนี้
กี่คนแล้ว
ตอนนี้ครบคนครับ
ครบแล้วนะแจก
ไปครับ
ชิ้นต่อไป
แจกได้ที่รับที่พี่คนไหนเอ่ยถ่ายถ่ายรูปไปที่ระลึกนิดนึงได้ไหมเอ่ยสร้างภาพนิดนึงคนที่ได้มิงอีกแล้ว
นี่ฮะ เอาครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวยืนตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะขอถ่าย
ชุดต่อไป ชุดยี่เซียนละกันห้ารางวัล
นี่กูบอกเลย
ก็ต่อไปเป็นชุดอีเซียนห้ารางวัลครับชุดนี้ก็เป็นชุดแรอีกหนึ่งชุดครับซึ่งแจกเพียงแค่ห้ารางวัลเท่านั้นนะฮะ นี่ครับ
อ่า
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเออนะครับยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับเออนะครับ นี่ครับนี่ฮะ นี่ครับ
ชุดอีเซียนห้ารางวัล
จริงครับ โอเคฮะนี่คือสำหรับผู้โชคดีฮะ
เดี๋ยวถ้าเพื่อนมาบอกผมนะครับ
นี่ครับชมหน้าผู้ได้รับรางวัลครับเป็นทางด้านของ เอ็ม ทู พี ทู ในเมาส์จาก G Will นะครับผม นี่ฮะ
โอเคครับไว้ก่อนก่อนเอาไว้นะครับอย่าลืมนะครับทำ
โอเคนะครับ อ่า
โอเคครับนี่ก็ครบนี่ฮะนะ
ป้ายพัง
ขอบคุณนะครับ
ก็จริงๆแล้วยังมีเอ่อผู้เล่นเนี่ยอีกอุ้ยรถมาอีกแล้ว นี่ฮะก็นี่ครับปิดงานแล้วนะสำหรับงานครบรอบหนึ่งปีเนี่ยจริงๆแล้วมีแฟนคลับอีกเยอะเลยนะที่อยู่ด้านในกำลังจะทยอยกันออกมานะครับนะและอีกบางส่วนกำลังรอซื้อโค้ดกันอยู่นะที่แค่บางส่วนที่ออกมาถ่ายรูปกันข้างหน้านะครับที่ศูนย์อาหารนาทองตรงนี้นะฮะ นะครับผมนะครับโอเค อ่ะนะครับก็ทยอยมาเรื่อยๆครับนี่อีกหนึ่งกลุ่มนะครับนะที่ออกมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับกลุ่มนี้นี่เขาต้อนรับพักยาเอ้ยพักเอ่อแพทบัดเมานะครับนะฮะกับกลุ่มนี้นะฮะ ย้ำอีกทีน้องช่องไหนนะช่องม่วง ช่องม่วง ช่องม่วงสองทุ่มสองทุ่มม่วงเออเออชื่อชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร ช่องม่วงสองทุ่ม โอเคฮะจัดไปนะจำหน้าด้วยนะฮะ นะครับ นะฮะโอเคโอเค นี่ครับนะฮะโอเคตรงนี้นะฮะ นะครับตัวตัวนะตัวตัวนะพวกนี้ไม่ช่วยใช่ป่ะเออเออ นี่ฮะไหนไรไพ่คนนี้นะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ ผมปุยปุยครับผมปุยปุย โอเคครับ นะฮะ
เรือเขียวลายไพ่นะครับ
นะครับนะฮะไรไพ่ฮะนี่ชื่ออะไรชื่ออะไร
ลายไพ่ครับลายไพ่ลายไพ่ครับ
ไร เฮ้ยไรไพ่มันเยอะจังวะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็ไร้พ่ายครับ